ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียงคนเคยได้รู้จักกันวันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย เมื่อความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้งจึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่
ฮัลโหล ทำไมไม่ใช่เนี่ยกูอยู่หน้าห้องมึงแล้ว
เฮ้ย
ตกใจอะไรของมึง ดูหนังโป๊อยู่เหรอ ไหนกูดูบ้างดิ
เอาเป้มาไหมวะ
ไม่หมาถาม โอ๊ย
ทำดีๆเสือกกวนตีนอีก แล้วก็มาเล่นของกูอีก แล้วตกลงเอาเป้มาใหม่เนี่ย จะหนีตามกูไง หึ
เอาดิ พากูไปไหนก็ได้
ไปจริงเปล่า
ล้อเล่นมึงนี่ก็บ้าจี้เนาะ
จะพาไปไง บางแสนใกล้ๆหรือหัวหินเดียของกินเยอะกว่า
ไปเชียงใหม่เลยมั้งไปดูแพนด้านู่นน่ะ
นี่เอาดี
กูไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะพรุ่งนี้กูก็มีสอบตั้งแต่คาบแรก
ๆพรุ่งนี้ไปส่งตอนเช้า
ไม่เอา
เร็ว ไม่พาไปขายหรอกนะเร็ว
ไม่ไป
เร็ว
อะไรเฮ้ยปิดคอมอะไรกันดิ
เดี๋ยวก็มีคนปิดให้อ่ะ
ไอ้ปุ้น ไม่ต้องลากกูเดินเองได้ โอ๊ย
น้อย ผมพาโน่ไปเที่ยวนะครับ
ตอนนี้เหรอคะ แล้วจะไปไหนกันล่ะคะ
แถวนี้ครับนะ
จริงอะ
อืม
จะไปไหนเหรอพี่ปุณ
พาพี่โน่ไปเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อขนมมาฝาก
เดทเหรอ
รู้ดีนะเราอ่ะ ไปนะครับ
บ๊ายบาย ดูแลพี่โน่ดีๆนะ
น่ารัก
น่ารักจะตาย
จะรีบไปไหน
เฮ้ย
หึ
มันคุมเดี๋ยวเจอสารวัตรนักเรียน
ก็มึงอ่ะไม่ยอมให้กูเปลี่ยนชุดก่อน
เอ้า แล้วทำไมไม่ไปมาจากบ้านล่ะครับ คิดถึงกูมากอะดิ
ปล่อยปล่อยกูเปิดเอง ปากซอยพอนะ
ไม่
เฮ้ย กูกูสอบ
หิวเปล่า
มึงหิวเหรอ
ถามมึงอ่ะ
ไม่อะ
หาอะไรรองท้องก่อนเปล่า
อืม
ร้านนี้เปล่า คนเยอะดี ท่าทางจะอร่อย
ลองก็ได้
ลองได้นะ
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะ
เอา ส้มตำไก่ย่างแล้วก็ อะไรอีกอย่างยำวุ้นเส้นทะเลครับแล้วก็ขวดอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไอ้ให้กูสั่งข้าวมั้งเหอะ
นี่ไม่กินข้าวเย็นเหรอ
เออ
อ่ะสั่งดิ
งั้นเอาข้าวผัดแล้วกันครับ
ติ่ม
มึงจะให้กูสั่งแกงส้มมากินกับมั้ง พี่เอาแค่นั้นนะครับ
ค่ะงั้นรออาหารสักครู่นะคะ
ครับผม
ยิ้มเลย จะอ่อยเหรอ
อ่อยอะไร กูหิวชิบหายเลย ใครไปอิ่มดีมีสุขอย่างคุณล่ะครับคุณปุณ
ไก่ย่างได้แล้วค่ะหนุ่มๆค่ะ
ครับ เออ ตอนเที่ยงกูไปห้องสภาไม่เจอมึงเลย
เอ้าผมไม่ได้ยามเฝ้าห้องนะครับ เอาเที่ยงผมไปกินข้าวสิครับ
เออ กับข้าวคอนแวนต์อร่อยปะล่ะ
ดี เออ วันนั้นเจอน้องมึงด้วยที่คอนแวนต์น่ะ ใช่ที่ตัวผมผอมปะวะ
อ๋อไอเปอร์ป่ะ มันก็ไปหม้อหญิงแถวนั้นประจำแหละ เฮ้ย ไอ้มึงอะไรเนี่ยปล่อย ไอ้ ไก่กู
เออก็ว่างั้นอ่ะไปทีไรเจอครั้งเลย
แหม เด็กชมรมกูก็ต้องหน้าตาดีเหมือนกูเป็นธรรมดาว่ะ
เหรอใครจะสู้ผมได้ล่ะครับ
อืม คงงั้นแหละ เจ๊โตข้างหลังก็จะมึงแล้วน่ะ
เจ๊โต๊ะข้างๆเนี่ยผมเหมือนกันนะ
อยากรู้มันนานแสนนานค้นหา คำตอบอย่างไรไม่เคยเจอ
เผ็ดปะวะ
ยิ่งค้นหาเท่าไร ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แสงดาว
เฮ้ยอะไร อะไรของมึง
เดี๋ยวบอกท้องว่างไงกินเยอะๆเดี๋ยวก็ท้องแหกพอดีหรอก
เออ วันนี้ยูรีแม่งบุกไปถึงโรงเรียนเลยอะ ตกใจที่
เหรอ เป็นไงบ้างอะ
มึงกลับไปมึงไปออกกฎปราบเกียร์เลยเว้ย เด็กโรงเรียนเราเจอผู้หญิงน่ารักหน่อยไม่ได้ ถ้ากูไปช้ากว่านั้นอีกนิดนึงนะยูริกูโดนฉุดไปแล้ว
กูอย่างตัวเองไม่เกรียนเลย
หัวกูเขาเรียก skinhead ด้วย
เอาบ้านกูอะเรียกหลวงพี่
เฮ้ย
เจขอนั่งด้วยคนนะจ๋า นี่เจมานั่งนี่
โอ๊ยตายแล้ว กันซีนเพื่อนตลอดแล้วชื่ออะไรกันจ้าเด็ก
โอ้ย
ชื่อปุณครับ
ชื่อโน่ครับ
เจ ฉันเอาน้องโน่นะฉันชอบอ่ะ
ๆไม่ได้เขาบอกเราชอบหลายอย่างฉันกันฉันชอบน้องปุณแล้วกันว่าน้องปุณผมยาวเซ็กซี่ดี
นี่เจถามน้องเขาหรือยังอย่าเอออหอหมกไปเองเปล่า
โนจ้า
น้องจ๋า พี่ไม่เคยเห็นน้องแถวนี้มาก่อนเลยอ่ะ น้องอยู่บางแสนหรอ
เปล่าครับ
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊เข็มฟอดอเวอร์ฟอดอย่อมาจาก Friday College อะเจ๊รู้ป้าโรงเรียนเนี้ย หนุ่มหล่อที่สุดประเทศไทยเลยนะจ๋า
จริงเหรอ
อย่าเมา นี่แล้วแบบที่โรงเรียนอ่ะ มีพานโรงหรือแบบคนสวนว่างไหมจ๊ะ อยากไปท
นี่ถ้าเกิดหล่อนคิดว่าจะเข้าไปกินเด็กนะหล่อนเลิกคิดไปเลยอย่าเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะเขามีโรงเรียนคอนเวนต์อยู่ข้างๆเขาไม่สนใจหล่อนหรอกมีชะนีตรึม
ำเจ๊ เจ๊ ถ้ามีคอนแวนต์แสดงว่า น้องสองคนมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีนะครับ
มีแล้วด้วย แต่ฉันมั่นใจเจว่าน้องโน่ของฉัน ไม่มีแฟนใช่ไหมจ๊ะ ว้ายฉันบอกแล้วซื้อหวยไม่ถูกเจ๊ เฮ้ย แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมทำไมมากันสองคนอ่ะ หรือว่า
หรือว่า
เจ๊ ก็ฉันบอกแล้วน้องไม่โอเคอ่ะน้อง
นี่ ยายแม็กกี้เจนนี่ มารบกวนอะไรลูกค้าฉันเนี่ยโต๊ะอื่นว่างเยอะแยะทำไมไม่ไปนั่ง ลุกเลย
ไปก็ได้แต่อย่า
เจ๊ก็หนูบอกเจ๊แล้วว่าอย่ามา
อย่าลืมคิดถึงเจนะ ยังไงก็ไปหาเจที่โต๊ะนะ
ตลอดเลย ขอโทษด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็อย่างนี้แหละเห็นหนุ่มๆหล่อๆไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับผม
งั้นมีอะไรก็เรียกได้นะคะ
เออ แล้วมึงกับเอมเป็นไงวะ
ก็ไม่เป็นอ่ะ สวยหล่อเหมือนเดิม
ก็ดี นึกว่าจะได้หลังแล้วลืมหน้า
ไม่หรอก
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งจังเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาต้องลุกมา ผู้คนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอยากคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเจอแฟนไม่
อะอะไร ไปไหน
ไปก่อนนะครับ
ค่ะเจอกันบ๊ายบายมาใหม่นะ
สวัสดีครับเรียกกันมาครับสวัสดีครับ ไปเชียร์กันดีๆนะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยจ่าย
เฮ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้กลับไปกูค่อยคืนตังค์มึงนะ
มากเลยวะ เดี๋ยวกูหักจากงบชมรมมึงเอง
เอ้าอีห่ามึงหลบไปเลย โอ้ย สบาย เฮ้ยเป็นไร เป็นไรของมึงเนี่ย
ขออยู่สักพักนะ
แต่ถ้าขากูเป็นตะคริวมึงโดนนะ
ปิดโทรศัพท์เองนะ
นั่นมันปุ่มปิดไม่เหรอ
เออก็จะปิดเครื่องไง
ปิดไหมวะ เอ๊ะโทรมาแล้วมึงจะไปตัดสายเขาหน่อยเนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์กู เฮ้ย มึงเป็นไรวะปุณ
คืนเนี่ย ขอให้มีแต่เราสองคนได้ไหม อย่าเพิ่งมีคนอื่นเลย
มึงอย่ามีปัญหากับเอมเพราะกูเลยว่ะ กูพูดจริงๆนะ
ไม่ได้มีปัญหากับเอมเพราะมึง มีเพราะตัวกูเอง
มึงมีปัญหาอะไรกันวะ
กูมันเหี้ย กูมีเอมแล้วกูยังมายุ่งกับมึงอีก
เฮ้ยมึง คนที่ไม่ด่าตัวเองว่านะเว้ย ไอ้ปุณณ์ มานั่งคุยกันดีๆดิ
มึง กูขอโทษ
ขอโทษแหละ
กูมีอะไรกับเอมแล้ว แต่กูก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ด้วยเวลากูอยู่กับมึงอ่ะ กูทิ้งเอมไม่ได้ แต่กับมึงอ่ะ กูก็ไม่รู้จะทำยังไง
มึงฟังนะ เอมเขาเป็นผู้หญิง มึงจะทิ้งเขาไม่ได้เว้ย ยังไงมึงก็ต้องกลับไปดูแลเขา ส่วนกูอ่ะ เป็นผู้ชาย ไม่ต้องคิดมากหรอก บอกอีกรอบนะ กูเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
โน่ มันไม่เกี่ยวกันนะเว้ย มันไม่เกี่ยวว่าใครเป็นอะไร เกี่ยวที่ว่ากูทำอะไรลงไป มึงเข้าใจปะวะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มึงไม่พูดได้ไหมว่ามึงจะไป
เอ๊ะ มึงอย่ามาทำพระเอกดิ มึงคิดดูดิ เอ็มเขาจะรู้สึกไงอ่ะ อีกอย่างช่วงนี้ที่โรงเรียนกูก็ยุ่งด้วย ทั้งเรื่องงานบอล ไหนเอิญแม่งยังจะให้กูไปช่วยเรื่องเชียร์อีก กูไม่ว่างไปรับจ็อบเป็นแฟนมึงหรอกนะ โอ๊ต
โน่
จนกว่าจะเช้า มึงอย่าปล่อยกูได้ไหม ตอนเริ่มรัก แทบไม่ต้องใช้เวลา แต่ทำไมตอนจะจากลา ถึงทรมานอย่างนี้
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ คนที่รักที่สุด
ปุณณ์
คนที่รักเสมอ
ไปนะ
หมดชีวิตที่เห็นยังไงก็เป็นของเธอ อย่าไปจาก